สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มา มา คลิปนี้ต่อ ต่อ ต่อ ว้าย มาป่าใหม่ละเด้อ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย หลายหลายแม่ เห็ดป่านี่ ทั้งสวยทั้งเยอะจ้ะ พี่ พี่ ว้าย คุณ เก็บกองไว้เด้อ ตัดขาทีเดียวเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ เห็ด สวยมากหนวด ป่านี้สวยเนาะ ทั้งสวยทั้งเยอะ พี่น้องเอ้ย เฮีย อักล่า เป็นดอกงามๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งขาเห็ด หลายคักเลยหนวด อักล่า สาวหนวดเต็มตา
เต็มตา หนักกะหนัก
หนักกะหนัก พูดน่ะ เอาแม่ เอาไปเลย เอาตรงไหน มันหนาว มันเย็น อันนี้ กล้อง เป็นบ้าเป็นบอ มันตัดเอง เนาะ สองหนุ่มตากล้อง
เมื่อกี้คุยกัน
พูดน่ะ มองนี่ว่ะพี่น้องเอ้ย อุ้ย เห็ดป่านี่แม่ สะออนพี่น้อง ป่านี้ก็สวยมาก ดอกเห็ดมันสวย นี่ เป็นดอกงามๆ มันเลยสะออน เลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ พี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ เป็นแปลงน่ะ เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 ดอกนี้นี่ พี่ เอ้ย โอ้ย มันแห้งแล้ว เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ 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 นี่ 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ ป่านี่พี่น้อง ขายาวๆ สวยมากนะจ๊ะ พี่ พี่น้อง หม่องนี้ไหม สวยมาก พี่ มาต่อหม่องนี้บัดพี่น้องเอ้ย เอ้ย ดอกบักงามบักใหญ่บักโต พี่ เห็นบ่จ้ะ เห็ดแอบ นางแอบอยู่ไหน โอ้ย บ่ได้ซ้ำดอกนะ มันเฒ่า มาพี้บ้านพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี้ งามงาม เก็บเอาหนวดเอ้ย หนวด เก็บเอา แต่อันดอกคือดอกไม้ พี้นะ อู้ย เห็ดนะ มีแต่ดอกบักงาม หนวดสี สวยมาก นี่พี่น้องเอ้ย งามว่ามันดอกไม้ ดอกนี้อีกนี่พี่น้อง เนี่ย สวยมากนะจ๊ะ พุ้นนะพี่น้อง ไป โอ้ หนัก หนักแล้ว หนักแล้ว หมานอยู่จ้ะ มาป่านี้เห็ดสวยสวย เปีย พี่ อุ้ย พี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำบ่จ้ะ ฮะ โอ้ สิเต็มตาแล้วพี่น้อง เอ๊ะ เห็ดหม่องนี่ มีแต่ดอกงามๆ ได้บ่พี่น้องเอ้ย หยิบบ่ถืก ถุงมือหนาหลายก็ได้พี่น้อง บ่ใส่ก็หนาวพี่น้องเอ้ย ถุงมือ พี่ โอ้ย ได้บ่นี่ นี่ พุ้นน่ะ อุ้ย หมานอยู่เด้อจ้ะ สิเต็มตาแล้วพุ้นน่ะ ฟังทางพุ้น เอ้ย เห็ด